ความรักมันไม่ใช่สิ่งเลวร้าย ความรักไม่ใช่สิ่งที่ฮาราม นะครับความรักไม่ใช่ หมายถึงสิ่งที่เสียหายนะครับ เพราะจริงๆแล้วความรักมันเป็นสิ่งที่ มันอยู่ที่เราจะแสดง อย่างไรมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าหากเราปล่อยให้บุคคลผู้ที่ไม่เข้าใจอิสลามนะครับมาแสดงความรักต่อหน้าเรา หรือเราพบเห็น การแสดงความรัก นะครับในว่าเราบุคคลผู้ที่ ไม่เข้าใจอิสลามนี่มันอันตรายมาก เพราะโดยมากส่วนใหญ่แล้วเราเข้าใจความรักจากการแสดงของพวกดาราใช่ไหม พวกนักร้องใช่ไหมจากจอหนังจอทีวีใช่ไหม นะครับ นั่นคือทำให้เยาวชนของเราเข้าใจว่านี่แหละคือความรัก นะครับ แต่ทั้งที่คือความรักนั้น มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น นะครับมันไม่ใช่อย่างที่คิด หรือที่คิดแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไป คนที่มาสอนเรื่องความรักให้กับเราให้กับเราโดยเฉพาะเยาวชนเป็นที่น่าเสียดาย นะครับ นะครับ อยู่ที่ว่าคนที่มาสอนเรื่องความรักคนที่มาอธิบายเรื่องความรักของเรานั้น นะครับล้วนแต่เป็นการแสดงจากฝ่ายผู้ที่ไม่เข้าใจอิสลามหรือไม่มีอิสลามหรือจากฝ่ายญาฮิลิยะห์ทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้เยาวชนของเรานั้นเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับความรักที่ผิดไป นำไปสู่การแสดงความรักที่ไม่ถูกต้องนะครับนำไปสู่การใช้ความรักที่มันน่าจะเป็นพลังขับเคลื่อน นะครับสร้างสรรค์ไปนำสิ่งที่ความดีงามต่างๆมันกลับกลายนะครับเป็นเรื่องความรักนี้เป็นแรงขับดันที่นำไปสู่ความเสียหายและก็ความชั่วนะครับในหลายสิ่งหลายอย่างได้นะครับ ในขณะที่การอธิบายความของอิสลามนะครับ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ เพราะเราจะเห็นว่าความรักนี่ ยูซุฟกอตวีถึงกันบอกถึงขนาดบอกว่า นะครับ อิสลามนั้นถือเป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งของอิสลาม ครับ อิสลามนั้นเป็นเรื่องของความรัก อันหมายถึงเป็นเรื่องของความรักต่ออัลลอฮ์และรอซูล และการรักต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเพื่ออัลลอฮ์เพื่อพระองค์ ใช่ไหม คำว่าอัลฮุบ หรือความรักในอัลกุรอานมีอยู่หลายอายะห์เหลือเกิน เช่นเดียวกัน นะฮะ ความรัก ยังถูกเอ่ยไว้ในหะดีษสำคัญบทหนึ่งที่บอกว่า บุคคลที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์บุคคลหนึ่งนั่นก็คือ รอจุลานิตะฮาบานิฟิลละห์ บุคคลสองคน สองฝ่าย รอจุลานิภาษาอาหรับอาจจะหมายถึงผู้ชายกับผู้ชายนะ ครับอาจจะหมายถึงความรักในความเป็นเพื่อนนะ แต่ในที่นี้อาจจะหมายถึงระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้หรือผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้หมายถึงบุคคลสองฝ่าย ที่มีความรักกันเพื่ออัลลอฮ์และรอซูล นะครับ จนกระทั่งว่าแยกแตกจากกันยังคงมีความรักเพื่ออัลลอฮ์รอซูลยังคงอยู่ นี่มีความซื่อสัตย์ในความรักต่ออัลลอฮ์และรอซูลจนกระทั่งว่าชีวิตลาจากกันไปครับ และก็ยังปรากฏใน เครื่องหมายหนึ่งของบุคคลผู้ที่ได้รับความหอมหวานของอีหม่านใช่ไหม ใครก็แล้วแต่ที่ให้เพื่ออัลลอฮ์หรือไม่ให้เพื่ออัลลอฮ์เกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์หรือรักก็เพื่ออัลลอฮ์อิสตักมาลุอีมานูเขาคือบุคคลผู้ที่มีความเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ในเรื่องของอีหม่าน